ก็สืบเนื่องกันเลยที่เกี่ยวกับไทยด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นผลกระทบที่ เกิดจากนโยบายภาษีนำเข้าของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ซึ่งก็ นักวิเคราะห์ก็มองว่าการประกาศนโยบายกำแพงภาษีนี้ก็ได้สร้างแรงกระเพื่อมให้กับหลายประเทศในเอเชียนะครับ ที่ได้ประโยชน์ทางการค้ากับรัฐบาลสหรัฐนั่นเอง แล้วก็มีประเด็นที่พูดถึงว่าหลายประเทศในเอเชียรวมทั้งประเทศไทยก็อาจจะต้องเตรียมรับกับแรงกระเพื่อมหรือว่าแรงกระแทกที่ว่านี้ด้วยนะครับ คุณนิติการกำลังวันเรียบเรียงบทความจาก CNBC และ Bloomberg มาเสนอครับ
ค่ะในการหาเสียงเมื่อปีที่แล้วนะคะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศว่าจะขึ้นภาษีในอัตราที่เท่ากันกับประเทศคู่ค้าโดยระบุว่าหากพวกเขาเก็บภาษีเราเราจะเก็บภาษีพวกเขาตาต่อตาฟันต่อฟันภาษีต่อภาษีในอัตราที่เท่ากันนะคะ โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะทรัมป์กล่าวว่าจะประกาศมาตรการภาษีตอบโต้ในอัตราเทียบเท่ากับที่ประเทศต่างๆบังคับใช้กับสินค้าของสหรัฐอย่างรวดเร็วที่สุดคือในวันอังคารนี้เพื่อแก้ปัญหาขาดดุลการค้าของอเมริกาโดยไม่ได้ระบุว่าประเทศใดบ้างที่จะได้รับผลกระทบนะคะระหว่างที่เงื่อนไขของนโยบายนี้ยังไม่มีความชัดเจนออกมาค่ะนักวิเคราะห์จากบาร์เคลสระบุเมื่อวันจันทร์ที่แล้วว่ามีแนวโน้มที่ภาษีนำเข้าของสหรัฐจะปรับขึ้นกับประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ในเอเชียเกือบทั้งหมดเว้นแต่สิงคโปร์และฮ่องกงค่ะที่สหรัฐได้เปรียบการค้าด้านการประเมินขององค์การการค้าโลกหรือ WTO ระบุว่าประเทศส่วนใหญ่ในเอเชียบังคับใช้มาตรการภาษีนำเข้ากับสหรัฐในอัตราที่สูงกว่าในปี 2023 และเมื่อดูเป็นรายประเทศในเอเชียนะคะเมื่อปีที่แล้วพบว่าจีนเกินดุลการค้าสหรัฐเป็นอันดับหนึ่งที่ตัวเลขเกินดุล 295,000 กับอีก 400 ล้านดอลลาร์ตามมาด้วยเวียดนามเกินดุลสหรัฐ 123,500 ล้านดอลลาร์ไต้หวันเกินดุล 74,000 ล้านดอลลาร์ญี่ปุ่นเกินดุล 68,500 ล้านดอลลาร์และเกาหลีใต้เกินดุล 66,000 ล้านดอลลาร์อ้างอิงจากข้อมูลสำนักงานสำมะโนประชากรสหรัฐนะคะสเตฟาน แองกริก นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจาก Moody's Analytics ให้ทัศนะกับ CNBC ว่าประเทศเศรษฐกิจเหล่านี้หลบเลี่ยงมาตรการภาษีได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหายใจได้โล่งปอด และว่ารัฐบาลวอชิงตันอาจเปลี่ยนโทนและบังคับใช้มาตรการภาษีในภายหลังได้ค่ะ
ครับประเทศที่จะถูกมุ่งเป้าก็คือประเทศที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐเยอะๆนั่นเอง
ค่ะ
มีการพูดถึงไหมครับว่าประเทศไหนที่จะได้รับผลกระทบหนักที่สุด
นักเศรษฐศาสตร์ต่างเตือนนะคะว่าเอเชียเนี่ยแหละค่ะคือพิกัดสงครามการค้าแห่งใหม่และที่อินเดียและประเทศไทยอยู่ในแนวหน้าของสมรภูมินี้เลยนะคะเนื่องจากมีส่วนต่างการเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐสูงกว่าที่อเมริกาเรียกเก็บอยู่มากโดยเชทานอายานักวิเคราะห์จาก
อืม ครับ
Morgan Stanley ชี้ว่าไทยและอินเดียจะเผชิญอัตราภาษีเพิ่มขึ้นราว 4-6% นะคะและบอกว่าภาษีมาตรการภาษีนี้จะมีความก้าวร้าวกว่าเดิมเมื่อเทียบกับทรัมป์ในสมัยแรกด้านเมวาคาเซนจาก Bloomberg Economics และจอร์จ ซาราเวลอสจากธนาคาร Deutsche Bank มองว่าอินเดียเสี่ยงต่อมาตรการตอบโต้เพราะมีส่วนต่างภาษีนำเข้ากับสินค้าอเมริกามากถึง 10% นะคะ ด้านเหวินจาก MUFG คาดว่าสหรัฐอาจขึ้นภาษีเกิน 15% จากระดับปัจจุบันที่ 3% ค่ะ โดยอินเดียเกินดุลการค้าสหรัฐ 45,700 ล้านดอลลาร์เมื่อปีที่แล้ว และอินเดียคิดภาษีนำเข้ากับสินค้าเกษตรของอเมริกาในระดับ 39% ทีเดียวนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอินเดียหารือการสั่งซื้อพลังงานเพิ่มจากสหรัฐระหว่างการเยือนกรุงวอชิงตันนะคะ ส่วนไทยกำลังพิจารณาซื้อสินค้าอเมริกาเพิ่มเติม
ครับ
เพิ่มการนำเข้าเอทานอลและสินค้าเกษตรในปีนี้ และนักวิเคราะห์จาก Moody's Analytics ก็เสริมว่าอีกประเทศหนึ่งก็คือเวียดนามนะคะ ที่จะตกเป็นเป้าของมาตรการภาษีของทรัมป์เนื่องจากมีการเกินดุลการค้าสหรัฐไปมาก และมีการลงทุนของจีนอย่างมากในประเทศนะคะ แต่ที่ผ่านมาผู้นำสหรัฐยังไม่ได้กล่าวถึงเวียดนาม หลังจากได้รับเลือกขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐคนใหม่ แต่ว่าฝั่งรัฐบาลของเวียดนามก็มีการเคลื่อนไหว โดยการประกาศแผนซื้อเครื่องบินก๊าซ LNG และสินค้าอื่นๆนะคะ เมื่อปีที่แล้วและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ทางนายกรัฐมนตรีเวียดนามฝ่ามิงจิงก็ขอให้คณะรัฐมนตรีเตรียมรับผลกระทบของสงครามการค้าโลกในปีนี้ด้วยนะคะ โดยนักวิเคราะห์อาวุโสด้านการเงินจากธนาคาร MUFG ให้ข้อมูลว่าสหรัฐอาจจะขึ้นภาษีเวียดนามประมาณ 8% แต่อาจจะไม่ได้ใช้มาตรการที่เข้มงวดทั้งหมด อาจจะเป็นในลักษณะของการขึ้นภาษีในสินค้าบางอุตสาหกรรมค่ะ
อืมครับไม่นานก่อนหน้านี้ก็มีการขึ้นภาษีกับจีนไปแล้ว 10%นะครับแล้วก็มีมาตรการตอบโต้จากทางจีนนี่นักวิเคราะห์มองเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะในมุมมองของทอมมี่สีค่ะหัวหน้าฝ่ายวิจัยระดับมหภาคของเอเชียแห่งธนาคาร OCBC นะคะบอกว่า มาตรการรอบนี้อาจจะน้อยกว่าที่จีนบังคับใช้ในยุคทรัมป์สมัยแรกตอนนั้นกระทบกับสินค้านำเข้าจากสหรัฐมูลค่า 50,000 ล้านดอลลาร์แต่รอบนี้นะคะกระทบกับสินค้ามูลค่า 13,900 ล้านดอลลาร์อ้างอิงจากสถาบันโนมุระซึ่งเป็นสัญญาณที่ว่าจีนอาจจะตอบสนองในแนวทางหลากหลายอย่างเช่นใช้มาตรการที่ไม่ใช่ภาษีเข้ามาเล่นอย่างเช่นการควบคุมการส่งออกการตรวจสอบบริษัทอเมริกัน
อืม
รวมถึงเปิดช่องทางในการเจรจาในอนาคตกับสหรัฐด้วยค่ะ
ครับไปดูประเทศที่ไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่มีประเทศไหนบ้าง
ถ้าไม่รวมสิงคโปร์กับฮ่องกงนะคะน่าสนใจก็คือญี่ปุ่นค่ะดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับทรัมป์และอาจได้รับการป้องกันในการขึ้นภาษีที่สูงขึ้นในตอนนี้หลังจากที่ผู้นำญี่ปุ่นเดินทางเยือนกรุงวอชิงตันเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็ประกาศเรื่องการนำเข้าก๊าซธรรมชาติและการลงทุนเพิ่มในสหรัฐเพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นก็เป็นผู้ลงทุนในอเมริกามากสุดต่อเนื่องเป็นปีที่5แล้วก็ตั้งเป้าจะลงทุนในสหรัฐเพิ่มเติมเป็นมูลค่าถึง1ล้านล้านดอลลาร์ในปีนี้นะคะขณะที่การขึ้นภาษีกับสหรัฐในแง่ของภาษีนำเข้าญี่ปุ่นขึ้นในระดับ
ครับ ครับ
3.7% เท่านั้นตามข้อมูลขององค์การการค้าโลกเพราะฉะนั้นการปรับขึ้นภาษีในการตอบโต้นี่ก็จะอยู่ในสัดส่วนที่น้อยในมุมมองของสถาบันโนมูระค่ะ